วันนี้เรามาทำสาคูเผือกเม็ดใหญ่กันค่ะ แช่สาคูด้วยน้ำร้อน สาคูหนึ่งส่วน ต่อน้ำสิบส่วนค่ะ วางไว้ในอุณหภูมิห้องอย่างน้อยแปดชั่วโมง หรือว่าแช่ข้ามคืนไปเลยค่ะ เม็ดสาคูจะดูดซึมน้ำและพองขึ้นนะคะ ลักษณะก็จะนิ่มลงค่ะ ล้างแป้งส่วนเกินออกนะคะ จากนั้นนำไปต้มค่ะ ใส่น้ำลงไปให้เยอะหน่อยนะคะ จากนั้นตั้งไฟกลางค่อนไปทางแรงค่ะ คนเพื่อให้สาคูแตกตัวออกจากกันด้วยนะคะ แล้วก็เพื่อไม่ให้ติดก้นหม้อด้วยค่ะ ต้มไปเรื่อยๆจนน้ำเดือดและสาคูลอยขึ้นมาค่ะ จะเห็นว่าด้านในเม็ดสาคูยังมีความขาวเยอะอยู่นะคะ ให้ต้มต่อไปอีกค่ะ ระหว่างนี้ก็ให้เบาไฟลงใช้เป็นไฟกลางค่อนไปทางอ่อนค่ะ เมื่อเราเห็นว่าเม็ดสาคูเริ่มมีความโปร่งใสนะคะ หรือว่าเริ่มพองขึ้นมา จะเห็นเป็นความใสเล็กๆอยู่ข้างในด้วยค่ะ ให้ปิดไฟลงนะคะ จากนั้นก็ปิดฝาหม้อ พักไว้จนกว่าจะเย็นค่ะ ระหว่างนั้นเราก็ไปเตรียมในส่วนของเผือกค่ะ เผือกปอกเปลือกล้างน้ำให้สะอาดนะคะ จากนั้นนำมาหั่นเป็นลูกเต๋าขนาดพอดีคำค่ะ วันนี้นุชก็จะใช้เผือกทั้งหมดสองหัวนะคะ เลือกเผือกที่มีความแก่หน่อยนะคะ จะได้ความหอมแล้วก็สัมผัสที่นุ่มอร่อย บางครั้งไปซื้อเผือกที่ตลาดมาก็จะได้หัวอ่อนมาค่ะ เผือกก็จะไม่หนึบไม่มันนะคะที่เลือกก็เลือกหัวอ้วนๆใหญ่ๆ
วิ
ไม่มีติ่งที่ปลายหัวจากประสบการณ์ที่ซื้อเผือกมาค่ะ มาดูสาคูของเราค่ะ หลังจากปิดฝาไว้นะคะ แต่ก็ยังไม่เย็นนะคะ ความขาวเริ่มหายไปแล้วค่ะ ก็จะกลายเป็นใสๆแบบนี้แล้วนะคะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ ก็ตักออกมาพักไว้ให้เย็นข้างนอกได้เลยค่ะ แต่ถ้ายังมีตากบอยู่ ก็ให้ปิดฝาแช่ไว้จนกว่าจะเย็นนะคะ อันนี้นุชรีบทำนะคะ ก็เลยตักออกมาก่อน นำเผือกไปต้มค่ะ ใส่น้ำเพื่อให้เผือกนั้นต้มสุกนะคะ ประมาณแค่พอท่วมเผือกเท่านั้นนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะเพิ่มกะทิเข้าไปอีกค่ะ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปตามความหวานที่เราชอบได้เลยค่ะ บ้านนุชก็ทานไม่หวานนะคะ ก็ใส่ไปแค่นิดเดียวค่ะ แล้วก็เกลือครึ่งช้อนชานะคะ ต้มจนเผือกสุกค่ะ เมื่อเผือกสุกแล้วใส่กะทิลงไปค่ะ นุชจะต้มกะทิให้ร้อนสักหน่อยนะคะ ส่วนกะทิที่ใช้นุชใช้ประมาณ สองร้อยมิลลิลิตร ค่ะ ตามด้วยใบเตยเพิ่มกลิ่นหอม ต้มแค่พอกะทิร้อนเท่านั้นนะคะ ไม่ต้องให้เดือดค่ะ จากนั้นปิดเตายกหม้อออกได้เลยค่ะ ในส่วนของปริมาณวัตถุดิบนะคะ ก็สามารถกะกะเอาได้เลยค่ะ เพราะว่าทำง่ายมาก ใส่เม็ดสาคูที่เราต้มไว้ลงไปค่ะ เพิ่มอรรถรสให้กับของหวานด้วยข้าวโพดหวานต้มค่ะ แกะเป็นเม็ดๆแล้วใส่ลงไป จะได้เพิ่มสีสันให้กับของหวานวันนี้ของเราด้วยนะคะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูของหวาน สาคูเผือกเม็ดใหญ่ๆ ทานง่ายหนึบหนับอร่อยมากค่ะ